สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า วันนี้วันพระ วันลอยกระทง มื้อนี้ก็เลยมาสายพี่น้องไปทำบุญตักบาตรมา เดี๋ยวจะมาดู ยายมาเจาะอ่าเจาะน้ำบาดาลอีกแล้ว แหล่งที่สามเนาะอันนี้ของเพิ่นนี่ ก็น้ำบ่หลายแต่ว่าเจาะมาหลายปีแล้วตัวนี้เนาะ ตัวนั่นนะ เจาะปีที่แล้วนี่ก็บ่ค่อยมีน้ำ น้ำบ่พอใช้ อันนั้นแห้งกันหน่อย เปิดได้กะละมังเดียวเบิดน้ำ บาดนี้ที่นี่เพิ่นไปเจาะอยู่พุ่นเด้ ท่อ พี วี ซี เจาะตั้งแต่เมื่อวานยันป่านนี้ ยังบ่พอน้ำอยู่ แถวนี้นะอึดน้ำเนาะ แต่ว่าโซนยวนสวนบ่มีเพิ่นบ่ได้อึดเด้ จักเจ้าของเพิ่นไปทางใด เจาะน้ำบาดาล มันบ่มีน้ำ เมื่อวานนี่เพิ่นก็ให้เขาเจาะแต่เช้า ยันค่ำ มื้อนี้อีก สองมื้อนี้แล้ว สิมีน้ำใช้บ่ฮะนี่ เพอเพิ่นปลูกมัก มักแตงขายเนาะอยู่หลังบ้าน การเจาะน้ำบาดาลนี่ก็แล้วแต่เด้ ยายมา ปาดโพดโพดไทยายมาเจาะตั้งแต่เมื่อวาน บ่มันยังบ่ได้หยัง ได้จักแมตแหละ
ว่านี่สามสิบหก
ยังบ่ได้มีน้ำ
นี่ก็ใกล้ที่แปด แต่ว่าให้ให้เขาเจอฮอดปีสิบเด้
เนี่ยเจาะ ฮะ
ให้เขาเจอฮอดปีสิบ
เออ ย่านน้ำบ่พอใช้บ่
เพราะว่านั้น
และใกล้สิแล้วยังเนี่ย ใกล้สิแล้วยัง โพดโพดจออีสองมือ
ได้นอนส่งพ่ออยู่ในรถเดือด
อืม อยู่ทางนี้น้ำหลายกว่าฟังนั่นละว่า
เขาบอกเวลาอยู่
ฟังนั่นน่ะบ่มีน้ำพี่น้อง อันบ้านเพิ่นน่ะเจาะสามบ่อนี่แล้ว เออ
เธอได้ถามท่านท่านท่านบ่ได้ ตัวนี้แล้วก็แม่นยาว่ะ
อืม คันเจาะตัวนี้ยังบ่มีน้ำเลยเพิ่นสิยกเลิก
ยกเลิก
บ่ต้องใส่น้ำแล้ว
แม่
เจาะบ่ถึกบ่อ
นั่ง
แต่ว่าโชคดีที่อันอยู่สวนบ่มีน้ำหลายเนาะ เจาะน้ำโซลาร์เซลล์ก็ไหลอยู่เบิดมื้อ อันนี้เพิ่นแค่ใส่ซื่อๆก็ยังบ่พอใส่ได้น้ำนะ
ไม่ใช่
เปิดแค่กะละมังเดียวเบิด ขนาดบ่ค่อยได้ใส่น้ำ เพิ่นก็อาศัยปลูกนี่ล่ะ เจาะสองมื้อแล้ว สิแล้วแล้วเพิ่นว่า เจาะตั้งแต่เช้า เมื่อวานนี่ก็เจาะเบิดมื้อ
พ่อ
เจาะจนรับค่า
อ๋อ พ่อตัวนี้มันจะบอก พ่อมันจะบอกอะไรนะลูกนะ
ใส่มอเตอร์พร้อมเด้พี่น้องเนาะ มาพี่ยายมา ค่าจอเท่าไหร่นี่นะ ฮะ ห้าพัน บ่ได้ใส่อันใดพร้อมบ่ จอซื่อๆอ๋อสิใส่ใดจรวด ใส่อันแบบมอเตอร์มอเตอร์ อ่าแบบจุ่มเนาะ เฉพาะจอนะห้าพันพี่น้อง สมมุติว่าจอแล้วบ่มีน้ำนี่คือเฮาบ่ได้จ่ายเด้ เพราะว่ามันบ่ได้มีน้ำเนาะถ้าเจาะลงไปแล้วบ่มีน้ำเขาก็เสียเวลาซื่อแต่ว่าเฮาสิบ่ได้จ่ายเนาะปีที่แล้วเจาะแล้วก็บ่มีน้ำแล้วก็บ่ได้จ่ายปีนี้ก็มาเจาะใหม่อีกหาหม่องเจาะใหม่ถ้าเจาะลงไปบ่มีน้ำก็คือบ่ได้จ่ายอีกเขาก็สิเสียเวลาซื่อๆเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใช้น้ำอันแบบนั้นเนาะที่เขาเจาะกันแถวบ้านมันบ่มีการจ่ายค่าเสียเวลาเด้ถ้าเจาะมีน้ำแล้วเขาก็เออเฮาก็สิได้จ่ายเขาเนาะเขาก็บ่เสียเวลานี่ปกติเจาะแค่มือเดียวกันแล้วเนาะบางบ่อนก็อาจสิสิบกว่าสิบกว่าเมตรยี่สิบกว่าเมตรจังซี่บางบ่อนก็อาจสิสามสิบสี่สิบแล้วแต่น้ำเลิกน้ำตื้นน้ำน้อยน้ำหลายเนาะแต่ว่าอยู่บ้านบ้านคุณยายเนี่ยเจาะแค่สิบกว่าน่ะน้ำมีน้ำแล้วน้ำหลายใส่ก็บ่เบิดแต่ว่าแถวละแวกนี่น่ะอึดน้ำเด้หายากบ่ค่อยบ่ค่อยอั่นพ้อแบบแอ่งน้ำใหญ่เนาะอันนี้เจาะแหล่งที่สามแล้วเจาะนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเจาะเพิ่นก็สิใส่มอเตอร์อะเนาะ
เอาไว้เขาสิยาเขา
สิแล้วล่ะ
เขาเขาสิไปเอา
อืมสมควรแล้วเจาะตั้งแต่เมื่อวานมื้อนี้ก็เกือบครึ่งมื้อ
จนเราจนฮอดสิบโมง
มันคือเจาะยากแท้มันหินบ่
แพง
มักหินแข็งแน่เนาะอุปสรรคในการเจาะน้ำบาดาลสามคนมาเจาะอยู่อันอยู่ข้างบ้านอืมเดี๋ยวรอลุ้นสิมีน้ำบ่บ่แม่นอันเปิดน้ำขึ้นได้เต็มถังหนึ่งพอเบิดลุงเลินไปไสไปเฮ็ดงานลุงเลินไปทำงานเหลือเม็ดสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะจักเม็ดนี่ยายมานี่รวมนี่ฮะ
เขา
สี่สิบสรุปละสี่สิบเมตรเพิ่นว่าเนาะแต่เขาเจ้าสิยาแล้วเจาะสี่สิบเมตร
เขาไปเอาน้ำลงเลยเขาเลย
ถ้าเจอน้ำแอ่งใหญ่นะมันบัวลงไปเลยเนาะ น้ำมันสิบ่เหลือเลย มันสิบัวลงไป อันนี้ก็อาจสิมีแต่ว่าบ่หลายประมาณนั้น เจาะน้ำบาดาล ส่วนใหญ่อยู่บ้านบ่มีก็ใช้น้ำบาดาลกันพี่น้อง บ่ได้ใช้น้ำประปา บ่มีน้ำประปาเนาะ เจาะน้ำบาดาลใช้ สมัยตะกี้ต้องใช้โยกเอา แต่ซุมื้อนี่มีไฟฟ้าเนาะ ใส่มอเตอร์ อันนี้เพิ่นเจาะเมตรสุดท้าย ครบ สี่สิบ เมตร แต่ว่าน้ำก็อาจสิบ่หลายเนาะ เจาะอยู่ฝั่งนั้น เพิ่นก็อาศัยอันหดหมักแตงเพิ่นนี่ล่ะ เจาะน้ำสามบ่อยังบ่มีใช้ อันนี้ก็บ่อหนึ่งเด้ อันนี้สิเป็นอันหม่องที่เขาเจ้าเจาะสมัยแต่กี้เนาะ ใส่แบบ อ่า แบบโยกเอา นี่ บ่อเก่ามัน แต่ว่าอันนี้เพิ่นเจาะปีที่แล้ว อันนี้แห้งบ่ได้ฮอดน้ำ เปิดได้กะละมังเดียวเบิด นี่ มันก็เลยบ่พอใส่บ่พอหดเนาะ นี่ บ่ได้มีน้ำ อันนี้ก็เจาะเบิดมือเด้ เพราะว่าตอนนี้นะเพิ่นปลูกหมักแตงแล้วเนาะ ปลูกหมักแตงขาย อันนี้ก็ประมาณบ่แม่นสี่สิบเมตรบ่นี่ แต่มันบ่มีน้ำพี่น้อง เฮือนแถวละแวกนี่ก็บ่ค่อยมีน้ำใช้ เปิดใช้หลายก็บ่ได้ มันเป็นแบบ เอ่อ เป็น เป็น มันสิมีเป็นบางบ่อนเนาะ แต่ว่าเลยไปฝั่งนั่นก็มีเนาะ อยู่ทั้งสวนบ่มี ของบ่มีก็เจาะสองบ่อโซลาร์เซลล์เนี่ย อันนี้เนี่ยเพิ่นเจาะตั้งแต่หลายปีแล้ว สิบกว่าปี แต่ว่าตัวนี้แต่เมื่อก่อนก็น้ำแห้งอยู่ ซุมื้อนี้ก็มีแต่บ่หลาย มันก็บ่ค่อยพอใช้ ถ้าใช้หลายก็บ่พอใช้ เพิ่นก็เลยเจาะเพิ่มเนาะ ก็เลยไปเจาะอีกอยู่หลังบ้าน สิมีบ่รอบนี้ ทางฝั่งเนี่ยติดสวนอ้อยเนาะ อีกอย่างมันมักหินหลายแน่มันจอยยาก มีทั้งหินน้ำนอ หิน หินแฮ หินด่าน มองได้หินหลายนะจอยาก อันนั้นก็จะเป็นเถียงนาเจแล่ สี่สิบเมตรก็ถือว่าเลิกเด้ คันมีน้ำบ่มีน้ำเขาสิเจาะประมาณนี่แหละ คันเจาะลงไปสี่สิบ สี่สิบกว่าแล้วบ่มีน้ำแล้วคือจบ เพราะน้ำมันอยู่ในช่วงประมาณนี้ เนาะ อันนี้ก็เป็นรถ รถอาที่มาเจาะปีที่แล้วนี่แหละ อันนี้เพิ่นพอแล้ว สี่สิบเมตร นี่แหละเพิ่นก็สิต่อมาใส่แท่งน้ำเพิ่นเนาะเนี่ย แต่เขาเจ้าลื้อเอาตัวเก่ามาใส่ อันบ่อนี่ก็ปีที่แล้วนี่ก็ รถเขาเจ้าหั่นแหละมาอันเจาะให้เนาะ แต่บ่มีน้ำ เขาเจ้าก็เสียเวลาไปมื้อหนึ่งเต็มๆ เจาะตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
อะไรยุดทำไม น้ำตามด้วยนะ